หุ้นตัวไหนบ้างไปบ้างครับ จริงๆแล้วไม่อยากจะบอกเรื่องหุ้นเลยฮะไม่อยากจะบอกเรื่องเหรียญด้วยนะครับเพราะว่าเวลาขึ้น เวลาหุ้นขึ้น เวลาเหรียญขึ้นคุณได้กำไร คุณก็จะรู้สึกว่าคุณเก่ง อันนี้พูดตรงๆนะ เวลาที่คุณได้กำไรคุณจะบอกให้กูเก่ง แต่เวลาหุ้นลงหรือเหรียญลงหรือเหรียญที่คุณเล่นเนี่ยลงนะครับคุณก็โทษผมว่าผมเนี่ยเป็นคนขายลงมาเป็นคนทุบลงมา คือสุดท้ายกลายเป็นว่าคุณเป็นคนเก่งอย่างเดียวนะครับคุณจะโทษแต่คนอื่นนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมซื้อผมขายเมื่อมีกำไร ขาดทุนถ้าผมเห็นว่ามันผิดทางผมก็คัด ต่อไปนี้ผมจะไม่บอกว่าผมถือหุ้นอะไรละเพราะว่าบอกไปก็เสียเวลาเปล่านะครับพอคุณได้กำไร คุณก็แค่บอกว่าคุณเก่งตัวคุณเก่งแต่พอคุณขาดทุนคุณก็มาด่าผมว่าเฮ้ยบอยแม่งทุบไอ้บอยแม่งขายหุ้นแม่งเลยลงเหรียญแม่งเลยลงผมก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่ผมจะต้องมาอธิบายให้คุณฟังเรื่องหุ้นแล้วมันเสียเวลากันก็มาคุยเรื่องพระดีกว่าเพราะว่ามันได้ประโยชน์มากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคุณมาโทษผมไง จะขึ้นคุณได้ตังค์คุณก็ไม่ได้บอกว่าผมดี พอเราเวลาลงคุณก็โทษผมว่าผมเป็นคนทุบมันลงมานะครับก็เลยคิดว่าต่อไปนี้เรื่องหุ้นก็ไม่อยากคุยละเสียเวลากัน นะคุยตรงๆแบบนี้เลยชัดเจนนะครับ6ชั้นอกตลอดกับ6ชั้นอกตันใครแพงกว่ากันจากประสบการณ์6ชั้นอกตันแพงกว่านะครับ สมัย อะไรอะสมัยไม่น่าจะซับซ้อน แปลว่าอะไรเอ่ย ไม่ได้ดูนานเลยครับเพิ่งว่างเลยครับวันนี้แต่ก็ไม่ว่างแล้วเดี๋ยวต้องกินข้าวกลางวันแล้วยังไม่กินข้าวกลางวันเลยนะครับตั้งแต่เช้ามาเนี่ยไม่มีเวลาอกล่อง เมื่อกี้อธิบายไปแล้วฮะพี่บอยแกะพระให้ดูหน่อยที่ค้างไว้ว่าวันนี้คนมันยังแค่นี้เอง 3,000 กว่าคนถ้าเป็นหมื่นคนอ่ะ ผมจะเอาพระองค์ที่เป็นหลวงพ่อโตมาเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวคุยอีกแป๊บนึง2 นาทีพอไปแล้ว สวัสดีครับ จริงครับเขาก็บอกอยู่แล้วว่าการลงทุนมีความเสี่ยงต้องตัดสินใจก่อนการลงทุน คือจริงๆแล้วเนี่ยการตัดสินใจก่อนการลงทุนเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับแต่ผมไม่ได้บอกให้คุณซื้อ นะครับผมพูดเสมอว่าเวลาผมเล่นหุ้น มีคนถามผมว่าผมพี่บอยถือหุ้นอะไรผมก็บอกไปว่าผมถือหุ้นตัวนี้นะครับหุ้นขึ้น คุณก็โชคดีไป หุ้นลงคุณก็ด่าผมว่าผมเป็นคนบอกให้คุณซื้อผมไม่เคยบอกให้ใครซื้อหุ้นตามผม ผมไม่เคยบอกให้ใครซื้อ JFIN ตามผมด้วยผมแค่บอกว่าผมเล่นผมซื้อตั้งแต่กี่บาทกี่บาท ผมมีกำไรผมก็ขายนะครับขึ้นมาผมก็ขาย ลงมาผมพอใจซื้อผมก็ซื้อนะครับมีกำไรมันก็เป็นส่วนของคุณคุณโชคดีไปนะครับคุณขาดทุนคุณมาบอกผมว่าผมขายใส่คุณ มันก็เลยกลายว่าผมไม่รู้ทำไมต้องมาบอกคุณด้วยว่าผมเล่นอะไรนะครับก็เลยคิดว่าต่างคนต่างเล่นไปคุณก็เล่นของคุณไปนะครับไม่ต้องพูดมากนะครับเห็นในกลุ่มบางกลุ่มเนี่ย มาด่าผมกันใหญ่เลยว่าผมเนี่ยเป็นคนทุบเหรียญอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งถ้าถามว่าผมไม่มีทางทุบเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าที่ยิ่งผมทุบผมจะขายได้กำไรน้อยลงฉะนั้นผมขายลีลาการขายผมต้องขายในจังหวะที่ขึ้น หุ้นทุกตัวเวลาผมขายผมต้องขายแล้วมันเป็นขาขึ้นผมถึงขาย ถ้าขายแล้วมันเป็นขาลงผมก็เจ็บตัวผมไม่ขายแล้ว ผมไม่ขายอยู่แล้วผมต้องขายตอนขาขึ้นเหรียญก็เหมือนกันคุณไปขายขาลงก็ไม่มีประโยชน์คุณต้องขายขาขึ้น นะครับนี่คือหลักการ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้มีเหรียญ2เหรียญผมมีเยอะฉะนั้นผมก็ต้องขายมันขึ้นขายมันขึ้นนี่คือสิ่งที่ถูกต้องหุ้นก็เหมือนกันนะครับก็บอกตรงๆว่าฉะนั้นเรื่องหุ้นเนี่ยผมคุยกันได้นิดๆหน่อยๆพอ คุณจะซื้อมันเรื่องของคุณไม่ต้อง <coughs> เดี๋ยวผมเล่าให้คุณฟังนะ มีคนหนึ่งไลน์มาหาผมโอ้พี่บอยครับขอบคุณพี่บอยมากๆเลยครับ ที่ทำให้ผมได้เล่นเหรียญเจฟินแล้วได้กำไรหลายแสนบาทนะนี่คือคนแรกนะไลน์มาหาผมแบบนี้ผมอ่านผมก็ไม่ตอบมันไม่ใช่เรื่องผมคุณได้กำไรก็เรื่องของคุณนะครับ คนที่สองนะครับในขณะเดียวกันหลังจากนั้นอีกไม่นานก็ไลน์มาหาผมว่าคุณบอยครับ คุณบอยช่วยลากจาก120ไป200ได้ไหมครับเพราะว่าทุนผม180คุณช่วยพี่บอยช่วยลากให้ผมหน่อยครับเพราะตอนนี้ผมขาดทุนอยู่ 200,000 กว่า ผมคิดบอกว่ามันธุระอะไรของกูวะเนี่ยที่กูต้องรับผิดชอบเรื่องของคนอื่นด้วยอันนี้พูดตรงๆนะต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องผมเลยที่ผมจะต้องมารับผิดชอบเรื่องของคุณเพราะผมโพสต์ครั้งแรกอ่ะมันคือ14บาท นะครับผมโพสต์ครั้งแรกของ JFIN น่ะมันคือ14บาทว่าผมเนี่ยค่อยๆเก็บเหรียญ JFIN อยู่เพราะมัน14บาทผมซื้อได้วันละล้านบาทก็เก็บมันทุกวันนะครับ พอเหรียญ JFIN ขึ้นไป180นะครับคุณไปซื้อที่180แล้วราคาเหรียญลงมาเหลือ100บาท คุณบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนขายใส่คุณผมบอกผมไม่รู้เรื่องเลยมึงจะขึ้นจะซื้อแล้วมึงจะซื้อตอนไหนก็ไม่ใช่เกี่ยวกับกูด้วย มึงขาดทุน 2-3 แสนก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู ถูกไหมครับเวลาคุณได้กำไรก็เรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับผมอีกอันนี้พูดตรงๆนะมันเป็นเรื่องของสัจธรรมว่าคุณได้กำไรคุณก็บอกว่าคุณเก่ง เวลาคุณขาดทุนคุณบอกไอ้บอยแม่งบอกให้กูซื้อผมไม่เคยบอกให้ใครซื้อนะ ผมเขียนเสมอว่าการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับผมโพสต์เพื่อบอกว่ามันโคตรซิ่ง ผมไม่เคยรู้ว่าโลกของคริปโตมันวิ่งแบบนี้ได้แม่งลงแบบนี้ได้แม่งขึ้นแบบนี้ได้แม่งลงแบบนี้ได้ ผมไม่เคยรู้อันนี้ต้องบอกตรงไม่รู้จริงนะเพราะว่าเพิ่งเคยเล่น นะครับส่วนหุ้นเนี่ยมันค่อยดึบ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 กว่าจะขึ้นกว่าจะได้ตังค์นี่โคตรลำบากเลยอันนี้พูดตรงๆนะครับก็เลยรู้สึกว่าคริปโตมันเป็นเหวี่ยงแบบนี้แม่งเหวี่ยงนี้เหวี่ยงมันวันหนึ่งคุณหมดตัวได้วันหนึ่งคุณกำไรเป็นเท่าตัวได้นะครับก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโลกของคริปโตแม่งซิ่งจริงๆ ผมยังโพสต์บทความนี้ไว้เลยว่า ในเรื่องของคริปโตเนี่ยผมไปอยู่ที่ไหนมาวะผมไม่รู้เรื่องเลย แม่งอยู่ๆแม่งเหรียญยัง10 บาท อยู่ๆขึ้นไป200กว่า เหรียญอะไรนะ คับคอยจาก30 บาทขึ้นไป500 มันเปลี่ยนชีวิตคนเลยไง มันเปลี่ยนชีวิตคนจากคนแม่งต้นทุน30 บาทกลายเป็นคุณกำไรแม่งเกือบ20 เท่าอ่ะ20 เท่าแม่งสมมติคุณลงทุน30 บาทคุณได้500 บาทอ่ะ นะครับแค่1เหรียญ30 บาทคุณได้500 บาทมันกลายเป็นแบบว่า มันเหวี่ยงแบบคุณหัวใจวายได้กำไรจนหัวใจวายได้แล้วคุณหมดตัวได้ด้วยนะครับเงินคุณหายไปจากพอร์ตได้เลยมันเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงฉะนั้นตัวใครตัวมันผมไม่ได้ไปทุบอะไรคุณเพราะผมไม่ได้บอกให้คุณเล่น ผมเล่นเฉพาะที่ผมรู้ผมเล่นเฉพาะที่ผมรู้สึกว่ามันดีผมก็เลยเล่นแต่ส่วนราคาขึ้นลงมันเป็นตัวใครตัวมัน นะบอกให้รู้กันช่วยแชร์ไปด้วยนะ แชร์ไปให้ไปถึงกลุ่มคริปโตที่มันด่าผมด้วยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบมึงจะมาด่ากูเรื่องอะไรเหี้ยกูไม่ได้บอกมึงซื้อ นะครับผมก็ไม่ได้บอกคุณซื้อ ผมแค่โพสต์ของผมแล้วผมก็ไม่ได้ชี้นำคุณด้วยว่าเฮ้ยคุณต้องซื้อ นะครับ ผมโพสต์ครั้งแรก14 บาทโพสต์ครั้งสุดท้าย88 บาท นะครับมันขึ้นไป240สิ่งที่ผมโพสต์คือคุณได้กำไรทุกคน ถ้าคุณสมมุติว่าคุณบอกว่าผมอะ โพสต์แล้วคุณเล่นตาม ทุกคนได้กำไรหมดเลย ถูกไหมครับวันนี้เท่าไหร่ผมยังไม่ได้ดูเลยผมยังไม่ได้เปิดจอดูเลยว่ามันเล่นกันเท่าไหร่ตอนนี้อันนี้พูดถึงเจฟินนะอันนี้พูดก่อนนะ วันนี้มันเล่นเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้จะลงมาเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้ดู นะครับ ขึ้นไป นั่นหมายถึงว่าทุกคนมีกำไรก็แปลว่าทุกคนเก่งนะครับเก่งโอ้กูเก่งว่าแม่งกูเก่งเพราะกูแม่งกูฝีมือเว้ยกูได้กำไร แต่พอในขณะเดียวกันคุณขาดทุน คุณก็จะด่าไอ้เฮียบอยแม่งบอกให้กูซื้อเฮ้ยผมไม่เคยบอกนะไอ้บอยแม่งทุบลงมากูเลยติดดอยเฮ้ยไอ้บอยแม่งทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไอ้นู่นผมกูไปขอร้องมึงซื้อวะอันนี้พูดแบบภาษาบ้านๆนะไม่ได้ด่าใครนะ แต่บอกเฉยๆว่าการลงทุนทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเหมือนกันเหมือนกับการที่ผมเช่าพระองค์เนี้ย ถ้าผมดูไม่เป็นน่ะ เนี่ยองค์เนี้ยที่ผมไลฟ์สดไปเมื่อกี้เนี่ย ถ้าผมดูไม่เป็นเนี่ยผมเช่ามาล้านกว่าบาท แล้วถ้าองค์นี้เก๊ นะครับเจ้าของพระไม่คืนผมแม้แต่บาทเดียวนะมันคือศูนย์เลยนะมันคือเศษปูนเลยนะ เพื่อนๆที่เมื่อกี้ผมซื้อมาล้านกว่าบาทเนี่ยเช่ามาล้านกว่าบาทเนี่ย ถ้าหากว่าพระองค์นี้เก๊ มันคือศูนย์เลยนะเพราะมันคือปูน ถ้าพระองค์นี้เก๊ มันคือเงินหมื่นกว่าบาทที่ผมเสียไป ถ้าพระองค์นี้เก๊นี่คือเงินแสนกว่าบาทที่ผมโดน ถามว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยง แต่หากคุณไม่มีความรู้อย่าซ่าอันนี้พูดตรงๆนะอย่าซ่า ผมจะใช้คำว่าอย่าซ่าเพราะอะไรเพราะผมรู้สึกว่าบางคนเนี่ยเฮ้ยเห็นคนอื่นเล่นกันแม่งรวย กูเอาด้วยแม่งเห็นคนอื่นแม่งเช่าพระกันเฮ้ยแม่งกำไรเยอะกูเช่าด้วยโดยที่คุณไม่ได้ศึกษาเลยว่า เฮ้ย แขนเนี่ยหลวงเนี่ยสมเด็จเนี่ย แขนทางขวามือเนี่ย จะต้องตรงเว้ย แขนทางซ้ายไม่ต้องเอียง45องศาโดยที่คุณไม่ศึกษาแม่พิมพ์เลยคุณไม่ศึกษาบล็อกเลยคุณไม่ศึกษาอะไรเลยแล้วคุณอยากเป็นเซียนโดยซื้อแม่งมั่วๆแล้วหวังวัดดวงว่าคุณจะกำไร 50% 100% 1000% 10,000% โดยที่คุณไม่มีความรู้ นั่นหมายถึงว่า แบบนั้นคือการลงทุนที่ไม่มีความรู้และแบบต้องใช้ว่า มันเป็นการลงทุนที่คุณไม่น่าจะได้ผลตอบแทนด้วยซ้ำ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าคุณศึกษาแม่พิมพ์ของพระได้ คุณศึกษาวิวัฒนาการของเหรียญนั้นๆได้ที่ผมเขียนไว้ในหนังสือก่อนอื่นผมพูดเสมอว่าการที่คุณจะเล่นพระให้ถูกต้องถูกทางนั้นคุณต้องซื้อหนังสือดีๆมาหัดดูหัดอ่าน แล้วทำความเข้าใจกับมันก่อน เช่นเดียวกับการ เล่นคริปโต หรือเช่นเดียวกับการเล่นหุ้นถ้าคุณไม่มีความรู้คุณอย่าซ่า ห้ามเลยห้ามซ่า ถ้าคุณรับความเสี่ยงได้ ถ้าคุณรับความเสี่ยงได้คุณก็ลองแย่ๆเล่นเล่นดูศึกษาดูจากการที่โอเคคุณมีเงิน 1,000 บาทสมมติคุณมีเงิน 1,000 บาท คุณเอาเงินสัก10 บาท มันคือ 1% นะครับ มีเงิน100แล้วกันมีเงิน100คุณเอาเงินบาทหนึ่ง มาลองหัดเล่นคริปโตดูมาหัดเล่นหุ้นดูจากเงิน1 บาท เพราะถ้าขาดทุนหรือเสียหายคุณมี100 บาทคุณยังเหลืออีก99 บาท ที่คุณไม่เจ็บตัวเอา1 บาทนั้นมาเล่นดูมาศึกษาแล้วคุณก็จะได้ความรู้ไป แต่ในหลักการความเป็นจริงถ้าคุณมี100แล้วคุณจะมาเล่นพระด้วยใช้เงิน1 บาทในการเล่นพระอันนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จยากกว่า เพื่อนๆฟังนะ ซึ่งผมจะกินข้าวกลางวันยังไม่ได้กินเลยนะแต่อธิบายครั้งสุดท้ายนะ ระหว่างคนเล่นพระกับคนเล่นหุ้นผมแบ่งออกเป็น2อย่าง สมมติ3อย่างแล้วตอนนี้มีคริปโตอย่างหนึ่งนะเล่นพระ การลงทุนนะนี่พูดถึงการลงทุนนะหลักการการลงทุนนะ คนนี้บอกว่าคุณวัชรินทร์บอกว่าได้เอาเสียร้องโอเคถูกต้องครับคุณวัชรินทร์นะครับเขาพูดถูกเลยฮะได้เอาได้เอาได้หมายถึงว่าเวลากูเล่นได้กูเก่งไง เวลากูเล่นเสีย โทษคนอื่นนะครับอ่ะผมแบ่งการลงทุนเป็น3แบบครับอันนี้การลงทุนที่มันใกล้ตัวที่สุดนะสำหรับผมคือ 1. การลงทุนเรื่องพระเครื่อง นะครับการลงทุนเรื่องพระเครื่อง ถามว่าคุณจะฟุกจากพระเครื่องได้ไหมนะฟุกใช้คำว่าฟุกแล้วกันนะ มีโอกาสเป็นไปได้ สูงมาก ถ้าคุณมีความรู้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าฟุกได้ถ้าคุณมีความรู้อันดับที่1นะการลงทุนเรื่องพระเครื่องฟุกได้ถ้าคุณมีความรู้ แต่ โอกาสโดนภาษาบ้านๆนะขออนุญาตพูดไม่เพราะนะ แต่ภาษาบ้านๆ การที่คุณไม่มีความรู้แต่ในการเล่นพระแล้วคุณมาซ่าในวงการพระโอกาสคุณโดนตีนใช้ภาษาบ้านๆนะโอกาสโดนเท้าหรือโดนตีนเนี่ย 99.999% ถ้าคุณไม่มีความรู้เลยนะครับอันดับที่1นะในวงในผมจะแยกให้เห็นชัดๆนะ ในวงการพระ โอกาสฟุกมีไหมมีต่อเมื่อคุณมีความรู้ แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้โอกาสโดนตีนหรือโดนเท้าเนี่ย 99.999% เยอะนะ โดนตีนเยอะกว่าได้นะ อันนี้คือข้อที่1นะ อ่ะเอาใหม่อันนี้ข้อที่2ข้อที่2อันนี้ข้อที่2นะข้อที่2หุ้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะเล่นแล้วได้กำไรผมว่าง่ายกว่าเล่นพระ อันนี้จากประสบการณ์ผมนะ โอกาสที่เล่นหุ้นแล้วได้กำไร ง่ายกว่าเล่นพระ ถ้าคุณมีความรู้มากพอ เหมือนกันเห็นไหมต้องมีความรู้เหมือนกัน แต่หุ้น อันดับที่1คุณไม่ต้องไปเดินหาแบบที่ผมหาวันนี้ไปเช่าทีละคนไปเปิดหาไปเปิด ไลน์เช็คไลน์เป็นหมื่นรูปต่อวันคุณไม่ต้องไปเดินหา วันจันทร์ถึงวันศุกร์คุณเปิดกระดานสตรีมมิ่งเปิดเทรดได้เลย คุณอยากจะซื้อคุณเคาะขวาคุณอยากจะขายคุณโยนซ้ายนี่คือสภาพคล่องในตลาดหุ้น คุณสามารถหาหุ้นได้ทุกวัน ถ้าคุณมีความรู้คุณหาตังค์มันได้ทุกวัน แต่ในขณะเดียวกันกว่าคุณจะเช่าพระหนึ่งองค์ได้ คุณต้องหาพระแท้ให้เจอ กว่าคุณจะได้พระแท้มา คุณต้องหาว่าคุณจะขายใครได้ กว่าคุณจะขายใครได้คุณต้องรับประกันเขาอีก7ชั่วโคตรนะครับกว่าเขาจะตายลูกตายหลานตายเหลนตายคุณยังต้องรับประกันเขาอยู่เลยว่าแท้นะองค์นี้เหมือนกับที่ผมต้องรับประกันเวลาผมปล่อยพระใครต้องรับประกัน7ชั่วโคตรนะอันนี้พูดตรงๆนะมึงตายไปแล้วลูกมึงต้องกูต้องรับประกันลูกมึงเนี่ยลูกมึงตายไปแล้วต้องหลานด้วยหลานต้องเหลนด้วยเหลนต้องโหลนด้วยแม่งสืบทอดกันไปเลย ถ้าคุณอยู่ในแนวหน้าแบบบอยท่าพระจันทร์ที่อยู่ในวงการพระต้องรับประกัน7ชั่วโคตรซึ่งผมบอกได้เลยว่าคนเล่นหุ้น ไม่มีการรับประกันแม้แต่คนเดียว เอาไหมเห็นไหม คนเล่นหุ้นไม่ต้องรับประกันใครแม้แต่คนเดียวซึ่งคุณซื้อขวาคุณโมโหคุณอยากขายคุณโยนซ้ายคุณได้ตังค์แล้วเลิกเลย แต่ในขณะเดียวกัน พระคุณต้องรับประกันยันลูกยันหลานยันเหลนยันโหลนฉะนั้นการเล่นพระยากกว่าเล่นหุ้นอันนี้ชัดเจนนะ แต่ส่วนหุ้นนะครับคุณมีความรู้เรื่องเทคนิคคุณหา ticker ไหลมาคุณซัดในกระดานเลยอย่างน้องเบียร์เบียร์วานนท์นะฮะเขาเป็นเซียนหุ้นที่เก่ง นะครับมีคนหลายคนรู้จักเขานะครับน้องเบียร์เนี่ยหาหุ้นเก่งหาหุ้นจาก ticker ที่ไหลในกระดานมาเห็นปุ๊บเฮ้ยดูตัวนี้ ความชัดเจนมีโอกาสที่จะแนวโน้มว่ามันจะขึ้นมากกว่าลงซัดเลยนะครับแล้วมันขึ้นต่อเขาก็ขายนี่คือไม่ต้องรับผิดชอบกูขายใครกูก็ไม่รู้กูซื้อใครมากูก็ไม่รู้กูขายใครกูก็ไม่รู้ไม่ต้องรับผิดชอบนี่คือวงการหุ้น ส่วนคริปโตซึ่งผมอะไม่มีความรู้มากเท่าไหร่แต่เพิ่งมาหัดเล่นตอน JFIN นี่แหละ ส่วน JFIN เนี่ย ไม่โทษทีส่วนคริปโตเนี่ยมันเหวี่ยงแบบพัวขึ้นทีเดียว 100% 200% 300% ได้บางทีแม่งหมดตัวได้เลย มันลงแบบคุณร้องขอชีวิตเลย ซึ่งโอเคเราเห็นแล้วใน เขาเรียกว่า คับคอยนะครับล่าสุดนะครับขึ้นไป500จาก30บาท ขึ้นไป500ลงมา200นะครับ JFIN จาก14บาท ขึ้นไป248บาท ลงมา61บาท อย่างเหรียญอะไรเหรียญนึงวะจำชื่อไม่ได้วะเหรียญซิก จาก5บาทขึ้นไป20บาท ลงมา5บาท นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงหมดเลย นะครับแต่ถ้าคุณอยากรวยแบบปาฏิหาริย์ เหมือนที่หลายๆคนพูดว่าเล่นบิตคอยน์ตั้งแต่ราคา อะไรนะ30บาทจนมันขึ้นไป2ล้านคนเหล่านี้แม่งรวยมหาศาลหมดเลย อันนี้คือเขาเมื่อวานผมฟังเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะเขาบอกว่าเขาใช้คำว่ากาว ผมก็งงว่ากาวคืออะไรวะ ผมก็ไปถามรุ่นน้องกลุ่มนี้ว่า กาวคืออะไรวะ เขาบอกว่ากาวคือ เหมือนเด็กดมกาวอ่ะอันนี้ผมขออนุญาตไม่ได้พูดว่าชวนใครมาดมกาวไม่ใช่นะ เขาใช้คำว่าเหมือนคนมีความฝันว่าเหรียญน่ะคริปโตเหรียญหนึ่งอ่ะยกตัวอย่างอย่างบิตคอยน์อ่ะ เมื่อตอนผมเล่นหุ้นใหม่ๆบิตคอยน์ที่ไม่มีคนสนใจเลย10,000 20,000 บาทปัจจุบัน2ล้านตอนนี้เหลือ1.6 ล้านละนะครับจาก 20,000 บาทขึ้นไป2 ล้านบาทนะ แม่งเปลี่ยนชีวิตของคนเด็กๆที่แบบไม่ค่อยมีตังค์แต่ในระดับหนึ่งเนี่ยซื้อไว้5 10 20 30บิตคอยน์อย่างเงี้ย นะครับอาจจะ 2-3 แสนบาทแม่งแล้วมันกลายเป็น20 30 ล้าน50 ล้าน100 ล้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันเปลี่ยนชีวิตคนเขาบอกว่าให้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเรามองอ่ะเหมือนกาวคือเหมือนดมกาวอ่ะดมกาวแล้วมันเพ้อ เหมือนเพ้อว่าเหรียญนี้มันจะต้องไปเท่านั้นเท่านี้ ผมฟังเฮ้ยแม่งมีแบบนี้ด้วยวะแม่งเหมือนกาวคือดมกาวอ่ะแต่ผมไม่ได้พูดให้ใครมาดมกาวไม่ใช่อย่างนั้นนะแค่ฟังวัยรุ่นเขาพูดกันว่าเขาใช้ศัพท์คำว่ากาวเหมือนดมกาวว่าแบบจินตนาการว่าเหรียญนี้แม่งจะต้องไปเท่านู้นเท่านี้เท่านู้นอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นไปได้กับเป็นไม่ได้ซึ่งผมบอกเลยว่ามันอยู่ก้ำกึ่งกันนะครับอันนี้คือผมฟังเด็กวัยรุ่นมาฉะนั้น3สิ่งของการลงทุนคือ พระยากสุดในบรรดาของ3สิ่งนะครับในบรรดาของ3สิ่งนะพระยากสุดกว่าจะไปหามา กว่าจะไปซื้อมา กว่าจะขายได้กว่าจะรับประกัน7ชั่วโคตรยากสุด หุ้น ถ้าศึกษาเรื่องพื้นฐานศึกษาเรื่องเทคนิคได้ ผมเชื่อว่าคุณอยู่ในตลาดหุ้นได้เพราะ1คุณไม่ต้องรับประกันเลยกูขายไปแล้วหุ้นแม่งจะขึ้นไปสักสมมตินะ ผมขายเจมาร์ทสมัยตอนนั้นนะผมซื้อ11บาททุนผม11บาทผมขาย14บาท15บาท16บาท17บาท ไม้สุดท้ายที่ผมขายคือ23บาท24บาท25บาทประมาณนี้ ผมขายไปหมดเลย50ล้านหุ้นโดยประมาณนะครับ50ล้านหุ้นโดยประมาณขายเฉลี่ยแล้วไปเสร็จประมาณ20บาทประมาณ50ล้านหุ้นนะครับผมขายเสร็จปุ๊บ ผมไม่ต้องรับผิดชอบมันเลยว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่หรือมันจะลงมา3บาทผมก็ไม่ต้องรับผิดชอบมันเลยเพราะมันขึ้นผมขายเฉลี่ย20บาท ปัจจุบันนะครับ50ปัจจุบัน48บาท50ถามว่าผมขายเฉลี่ย20บาทเนี่ย หุ้นมันขึ้นต่อไปถึง40มันขึ้นไป55บาทสลึงด้วยนะขึ้นไป55บาทสลึง ถามว่าหุ้นมันขึ้นไปเนี่ย เพราะอะไร มีคนถามว่าเฮ้ยเพราะบอยท่าพระจันทร์เป็นคนลากขึ้นไปบอกกูขายไปตั้ง20บาทแล้วมันขึ้นไป50กว่าบาทกูไม่ได้ลากเลยกูไม่ได้เกี่ยวกูเลย พอหุ้นมันขึ้นเนี่ยแปลว่าของมันดี นะมันถึงขึ้นไป บริษัทดีทุกอย่างดีหมดองค์กรดีหมดการทำกำไรของบริษัทดีขึ้นราคามันจึงสะท้อนพื้นฐานก็ขึ้นไป ผมไปซื้อตอนไหน38บาทผมขายไป20บาท50ล้านหุ้นนะครับผมขายไป20บาท50ล้านหุ้นนะครับผมไปซื้อ38บาท50 39บาท42บาทนะครับไปซื้อไป24ล้านหุ้น ถามว่า ถ้าผมเก่งจริง ผมจะขาย20บาททำไม ใช่ไหมถ้าผมเก่งจริงอ่ะ ผมจะขาย20บาททำไม20บาทขายนะครับขาย20บาท50ล้านหุ้นเงินได้เงินมาพันล้านนะ แต่ถ้าผมอยู่เฉยๆนะ แล้วผมร้อยมัน50บาท ผมจะมีเงิน 2,500 ล้าน นะครับเพราะ50บาทมันขึ้นมา50บาทเนี่ยมี50ล้านหุ้นก็กลายเป็น 2,500 ผมไปซื้อ40บาท ผมไปซื้อ40บาทแพงกว่าเดิมพันล้านแต่ได้หุ้นน้อยกว่าเดิม ครึ่งหนึ่ง ใช้เงินเท่าเดิมแต่ได้หุ้นน้อยกว่าเดิมครึ่งหนึ่งไปซื้อ40บาทเฉลี่ยประมาณ40บาท ถามว่าเนี่ย ต่างกันขนาดไหน ถ้าผมรู้จริงนะถ้าผมรู้จริงนะ ผมไม่ขายหรอก20บาท แล้วผมก็ไม่ขายหรอกแล้วผมก็คงต้องแบบซื้อเพิ่มด้วยตอน20บาทถ้ารู้ว่าวันนี้มันจะแพงขนาดนี้มันจะขึ้นมาขนาดนี้ ไม่มีใครรู้จริงเลยสักคนนะครับนี่คือสิ่งที่ผมกำลังอธิบายว่าผมไม่ได้คนทำราคา ผมไม่ใช่เป็นคนลากขึ้นมาผมขายต่อเมื่อมันเป็นจังหวะขาขึ้น นะครับถามว่าผมขายให้ไป20บาท ผมขายที่ราคา20บาทประมาณ50ล้านหุ้นโดยเฉลี่ยประมาณ ผมต้องรับประกันเวลาผมขายไหม ผมขายไป50ล้านหุ้นผมไม่ต้องรับประกันใครเลย ว่าผมขายไป50ล้านหุ้นใครซื้อผมยังไม่รู้เลยนะผมใครมาซื้อผมไปผมแม่งก็ไม่รู้ว่าใครซื้อผมไป แต่ ผมไปซื้อที่40บาทซื้อมา20ล้านหุ้นใช้เงิน800นะครับ ผมไปซื้อที่40บาทแล้วกูไปซื้อของใครมาวะเพื่อนๆเข้าใจไหม กูไปซื้อของใครมาวะ ก็ไม่รู้อีก นะครับขายเท่าไหร่ เราก็ไม่รู้เราขายเรารู้ว่าขายเท่าไหร่แต่เราไม่รู้ว่าใครซื้อเรา ออกมา40บาทเราซื้อมา40บาท20ล้านหุ้นใช้เงิน800เราซื้อมาเสร็จปุ๊บเราก็ไม่รู้เราซื้อใคร แต่เราคิดว่ามันจะไปต่อเราถึงกลับมาซื้อมัน เรากลับมาซื้อมันที่40บาทตอนนี้ขึ้นไป55บาทผมกำไร15บาทผมก็ยังไม่ได้ขาย นะตอนนี้ลงมาเหลือกำไรเท่าไหร่ละ8บาทละ48บาท ตอนนี้เหลือ48บาท50นะ ผมเหลือ8บาท50ผมก็ยังไม่ได้ผมก็ดูมันไปเรื่อยๆผมก็เชื่อว่ามันจะไปต่ออันนี้เดาเอานะทั้งหลายทั้งปวงอย่าเชื่อผม นะครับอย่าเชื่อผมเพราะว่าผมถ้าผมรู้งี้นะครับผมไม่ขาย20บาทหรอก ถูกไหม ถ้าผมรู้งี้ผมไม่ขาย20บาทหรอก เพียงเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ เพราะถ้ารู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ผมแม่งไม่ขายหรอก ผมซื้อแม่งเพิ่มด้วย20บาทต้องซื้อเพิ่มมาอีกไม่ใช่ขายออกถูกไหมครับทั้งหลายทั้งปวงมันไม่ได้อยู่ที่ ต้องเข้าใจว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันอยู่ที่เวลาแล้วก็อยู่ที่บริษัทเขาทำกำไรได้ดีขนาดไหนนะครับอันนี้ก็บอกกันตรงๆนะครับเหมือนเจฟินเหมือนเหรียญซิกเหรียญคับนะครับที่ว่าอยู่ๆก็ขึ้นแล้วอยู่ก็ลง แล้วเขาลงทีอ่ะเขาลง3เหรียญ เวลาเขาขึ้นทีก็ขึ้น3เหรียญ ผมมีคิดเลยโหเจ้ามือแม่งคงใหญ่มากอ่ะอันนี้ผมเดาของผมนะ เจ้ามือเนี่ยต้องมี3เหรียญเลย นะครับอันนี้คิดเล่นๆนะอันนี้คือผมคิดกับ อันนี้ไม่ได้บอกให้ใครเล่นนะ ไม่ได้บอกให้ใครเล่นไหนคนนี้มาถามเจฟินไปต่อไหมครับผมไม่รู้หรอกกูไม่ใช่เจ้ามือพูดตรงๆนะครับพูดภาษาบ้านๆเลยกูไม่ใช่เจ้ามือนะครับ แปลกนะ3เหรียญเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ย เหรียญซิกเหรียญเจฟินเหรียญคัพมันขึ้นพร้อมกัน เวลามันลงมันลงเหมือนกัน เวลามันขึ้นมันขึ้นเหมือนกันเวลาพักตัวมันเป็นกราฟทรงเดียวกันหมดเลยนะครับ โอ้โหนี่กูว่าจะ5นาทีนะเนี่ย10นาที <laughs> ตอนนี้แฮมเบอร์เกอร์นั่งอยู่ตรงหน้าเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์อยู่ตรงหน้าที่ผมจะกินหิวก็หิวแต่มาอธิบายให้ฟังนะครับก็เอาเป็นว่านะครับ อย่างที่บอกการลงทุนทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยง วัยรุ่นสมัยนี้ ผมเชื่อว่ามาเล่นคริปโตกันหมด เพราะว่าคริปโตมันเหวี่ยง มันได้ใจมันซิ่งโอเคมันคล้ายการพนันมากเลย แต่มันก็คือผมว่า หุ้นเนี่ย บางคนจะชอบใช้คำว่าคนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น นะครับ อันนี้ผมก็เข้าใจนะในมุม บางคนก็จะมองว่าหุ้นเหมือนการพนันแต่ผมว่าหุ้นมันเหมือนการลงทุนที่อาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเก็งกำไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้คริปโตมันเหมือนแบบเหมือนเก็งกำไรแม่งซิ่งกว่าการพนันอีก <laughs> ผมซิ่งแบบได้ใจอ่ะสำหรับคนในวันนี้เด็กวัยรุ่นชอบคริปโตเพราะมันมีความซิ่งจริงๆนะครับมันมีความซิ่งแล้วก็ทำให้หลายคนรวยได้หลายคนจนได้อันนี้คือความเสี่ยงที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้เองนะครับอันนี้ต้องสิ่งที่อธิบายในเรื่องนี้ ที่ต้องอธิบายแล้วอธิบายหลายรอบและอธิบายซ้ำๆก็คือ ผมไม่เคยบอกหรือแนะนำ ให้ใครซื้อหุ้นตามที่ผมมี เพราะว่าผมไม่ใช่เจ้ามือ ผมไม่ใช่คนทำราคามีกำไรคุณก็ขายไปบอกแล้วคุณก็บอกว่าคุณเก่ง คุณขาดทุนคุณก็มาโทษผมว่าผมเป็นคนบอกให้ซื้อซึ่งผมก็ไม่เคยบอกให้ซื้อเลยสักครั้งเดียว เอาเป็นว่าตัวใครตัวมันในการเล่นหุ้น เรื่องพระผมก็แนะนำได้เรื่องหุ้นผมก็จะพยายามแนะนำแบบเป็นกลางซื้อไม่ซื้อไม่ได้บอกให้ซื้อเลยนะตัวใครตัวมันนะครับส่วนคริปโตก็ศึกษากันเองนะครับดูกราฟประกอบเพราะเราไม่รู้อะไรเขาเลยแล้วก็ดูกราฟประกอบเอานะครับก็เอาเป็นว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงศึกษาเยอะๆเรียนรู้กันไปนะครับตอนนี้ ตาลายแล้วข้าวกลางวันยังไม่ได้กินนะครับขอกินก่อนแล้วกันโอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมนะกดติดตามบอยท่าพระจันทร์ด้วยในแฟนเพจนะครับบอยท่าพระจันทร์โอเคครับ